มาซื้อผักเจ้าเนี่ยร้านนี่ละร้านสีน้ำตาลนี่ละเดี๋ยวเอารถไปอ้อมก่อนเนาะ นี่แหละบางครั้งป้าดาวลงกลางตังกับพ่ออย่างเอารถมาอ้อมเนี่ยเจ้า มันจะย้อนสอนเนาะ ต้องเอารถมาอ้อมในนี่ แล้วก็กลับออกไปเส้นเดิม สาเหตุที่ลงทะลงทางแยกกันทุกครั้งกับพ่อนี่แหละ แต่ครั้งนี้บ่ลงเพราะว่ามันไฟเขียวเนาะ นี่แหละออมมานี่ละเจ้า นี่ละตึกสีน้ำตาลอยู่นี่ละ มาหาซื้อผัก ซื้อหมูซื้อปลา เออมันอยู่ได้สองอาทิตย์ป่ะเจ้า หมออยากออกมามันเนาะ ถึงจะได้ฉีดวัคซีนก็บอกควรออกมาบ่อย มันก็มีโอกาสติดได้เจ้า เออลงกัน กำเดียวป้าดาวขออันซื้อของก่อนเนาะ มันจะบ่มีมือกันโทรศัพท์เจ้า ซื้อกระเทียมหันที่กะ ป้าดาวมาที่ไรกระเทียมเนี่ยต้องเอาเป็นอันแรก <laughs> ซื้อกระเทียมซื้อกระเทียม หัวมันก็แข็งงามกระเทียม หัวมันก็แข็งงามกระเทียมนี่ ขิงก็บ่ละปะเตอห้ามหูซื้อมันยาใดเนาะ บ้านก็มีหั่นนะยังไม่ได้กินนะจะเน่าฮะบ้านนะ ป้าดาวบ่ชอบกินขิง ซื้อบะเขือพม่ากันเจ้า เอาสามห่อป่ะน่ะ จะไปพัดเลยเนาะ ป่าสาเกป่าแซลมอน ปลาไทยปลาไทย ปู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 มาปูมา ปูมาปูแดงตัวใหญ่เนาะ ปูนี่เจ็ดร้อยเยน ประมาณสองร้อยบาทเจ้าตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทประมาณร้อยสาวเนาะ ร้อยสาวร้อยสามสิบตัวหนึ่ง มาชมคลิปปูคลิปป่าสั้นๆเจ้า มาชมคลิปปูคลิปป่าสั้นๆเนาะ โอ้ป้าป้ามาทางนี้นะ โอ้ก็กบไปโดกุอะโอเวกะ ดูทางนี่มันหันมันมาสักเตือไปทางไหนพวกนี้ ไปดูกู
กลับบ้าน
กลับบ้าน อย่างมาทางนี้ว่ะบ่หันมาสักเตือ อืมแปลกๆ เออกำเดียวป้าดาวขออันเก็บของก่อนเจ้า เออ เก็บของก่อนเจ้า โอ้สปาสเปดนี่ ไก่วะไข่วะ เออป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้าป้าลงรถลายพูดแล้วฮะไม่ต้องไปใครหันมานะ เออ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ